Love and joy 変えてゆく明日を変えてく心に虹を作る季節に Love and joy 迷わずに追いかけたいのは。
โอ้
รอดแล้ว จบเกม
มันมันน่ากลัวเดี๋ยวมินิก็วิ่งหนีผีแหละหัวใจจะวาย
อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่าเป็น impostor
ผมผมคิดไปแล้วแหวนผมดูแล้ว
ไอตัวสีม่วงๆเนี่ย
คุณบิวมันมันมันถอดแหล อืมแม่นด้วย
มันให้ เอ เค สี่สิบเจ็ด มาด้วย
ไม่คือคือคือคุณบิวต้องไปไล่ยิงเพื่อนไง
รู้แต่ไม่ทำ
ไม่เหรอโดนด่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเกมอื่นแล้วจะอยู่ลำบาก
อะไรเลยคุณบิวคือถ้าเป็นคือเรานะถ้าเป็นเพื่อนเราไม่ว่าเลยหรอก
โอ้โห
แค่เจ็บแค่เก็บไปฝังใจแค่เลย
มันต้องเก็บไปฝังใจแน่นอนละ
ใช่ผมเคยโดนแล้วคุณบิวเขาเก็บไปคือเขาแค้นเลยอะห้ารอบเดียวเขาแค้นทั้งเกมเลย
อย่าเอาไปทำเชียวนะ
ผมเลยต้องออกมาจากแมปโดนแค้น
ให้ตายเถอะ อันนี้ไม่ชอบเลย
โหยิ่งเป็นยิ่งเป็น furry นะคุณบิวเนอะโดนเกลียดแหละ
จำแค้นเลยแหละ แค้นฝังใจตามมาด่าถึงหน้า <laughs> ตามมาด่าถึงหน้าเพจ
อ้าวก๊อป
โอ้โห เสียงกรี๊ด
ก๊อปปี้เหรอ
เสียงกรี๊ดนี่จับใจมากเลย
กี้ยังไงให้โลกจ
กรี๊ดยังไงให้โลกจำ
ำชีเทค
นี่มีคนตาสีม่วงด้วย โมจิตายอีกแล้ว
โอ้โมจินี่เพื่อนคุณบิวด้วย
เฮ้ย โอ้ชิต
เจอเจอโมจิแล้วว้ายว้ายว้ายหวัดดีเพื่อน
โอ้
อ้าวโอเคได้ช่วยละ
มาเจอเสียงไม่ได้แหละเลยหลอน
ไปยัง
ยังมันมีเสียงอยู่ด้านหน้า เสียงมาแล้วเสียงมาแล้วออกออกออกประตูไป
ผมตาไวนะคุณบิวนะไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงอะไรก็เถอะไม่ใช่เราเขียนไม่ใช่อะไรออกมาผมก็เลยเห็น อืม มาไปหาคุณบิวแล้ว
<laughs> <chuckles> ไม่ต้องหันมามองก็ได้ฉันรู้ว่าคุณกำลังเต้นอยู่
หืม อะไร ใช่คุณบิวปะไม่ใช่คอขาว
ไม่ใช่ มันอยู่ในห้องประชุม
ประชุมทำไมออกมาช่วยเพื่อนก่อน
<laughs> เพื่อนวิ่งผ่านหน้าประตูไปเต็มเลยน่ะ
ผมเห็นแล้วล่ะผมรู้ว่าห้องไหนแต่ผมจะไม่เข้าไปเพราะมันทางตัน
ใช่ มันเป็นทางทางตัน มีคนมาเต้นมาเต้นให้ดูอยู่ข้างหน้าอยู่เนี่ย
สตาร์ สตาร์
คนที่ชื่อ คนที่ชื่อ คนที่ชื่อคนคนนั้นน่ะ
คนนั้น
กดกด
โมจิเหรอ
กด กดแท็บแล้วมองล่างซ้ายอะ <laughs> อยู่ข้างล่าง
นี่ปะ
ใช่ <laughs>
ไปดูสนุก
ก็เปลี่ยนเพลงเต้นแล้ว
คุณบิวต้องวิ่งละคุณบิวต้องวิ่งละ
วิ่งตอนนี้ก็ไม่ทัน
ต้องวิ่งละ
สปีดวิ่งผมมันช้ากว่า
แล้วคุณบิวไม่กินโคลาเลย
อย่างน้อยก็ยังพอจะจุกในห้องออกทันอยู่
ไม่เอาละไม่ต้องวิ่งละ อยู่ในห้อง
แต่ถ้าเราวิ่งไปแล้วเราไปปะกันตรงประตูนี่คือจบเลยนะเนี่ย
เนี่ยฉาก love scene จุ๊บ
ไปแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้
เอื้อ นั่นแหละฮะ จำได้คุณอยู่ห้องไหน
อาฮ่า
ห้องทางตันอีกแล้วเปิดประตูสิ
มันมาเยือนถึงที่เลย เข้าใจแล้วว่าห้ามอยู่กับที่นะ
ใช่ผมเลยบอกว่าอยู่กรุณาวิ่งตลอดเวลา คุณท่านกรุณาวิ่งตลอดเวลานะถ้าเกิดคุณท่านอยู่นิ่งๆก็จะตาย
คนคนที่เต้นน่ะลำบากกว่าผม เพราะเขาไม่มีเวลาตั้งตัวเลยอะ
คือเขาต้องกดออกจาก emote ก่อนไงประเด็นนี้อยู่ตรงนั้น
ใช่ <chuckles> ควรจะออกจาก E mode ก่อน ไม่งั้น ไม่งั้นมันวิ่งไม่ได้
มันนิ่งเลย
อ๋อ ของผมมันคือแจ็คพอตดับ ดับเบิลที่สองก็คือ มันเป็นจุดเกิดมัน
อือฮึ
มันเลยไปโผล่ตรงนั้นเนี่ย
นาสตาร์
โอ้โห ความบรรลัยแล้วทำไมมันต้องมาเจอทางตันด้วยเนี่ย
ลันให้ด้วยเว้ย ทางตัน ผมเล่น ผมเล่นจะชินแล้วไง
ไม่ชอบแมปนี้เลยก็เพราะอย่างนี้แหละ มันไม่เหมือนห้าง
ทางคุณบิวช้อปปิ้งได้ไง
ช้อปปิ้งได้หลายที่เลย เฮ้ย ไฟกระพริบ โอ้โห เพลงจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
อะไร
มันมาแล้ว
สองตัวใช่ไหมใช่ด้วย
อยากรู้จริงๆนะทำไมมันถึงวิ่งเร็วกันจังเลย
ผมกินโซดา
อ๋อ รู้ละ วิ่งไม่ออก เพราะว่าเรากดที่ขวา โอ้โห เจอตัวเดิมเลย
เดเจอเซาเหรอคุณบิว
มาเป็นโฆษณาเพลงเลย
อืม
ต้องมานั่งต้องมานั่งปิดเสียงอีก
จบตานี้รู้สึกอยากเล่นไม่ไอ
เพลงติดลิขสิทธิ์ นั่น โอ้โห ไม่ไหวจะขำว่าน้ำตาไหล
จบตานี้รู้สึกอยากเล่นไอเดียจังเลย
โอ้ ต้องการกระดาษทิชชู่ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ห้องนั้น
มีคนหันมามองหน้าผมตกใจ
<laughs> นั่นไม่ใช่ผมนะ นั่นไม่ใช่พี่นะ <chuckles>
ไม่เขาเขาเขาใส่เขาเป็นหัวไฟฟ้าฮะเขาตกผมตกใจนั่น เขากระโดดออกมาแล้วตกใจ สะดุ้งเลยเมื่อกี้เงือกเลย
เสียงอยู่ไม่ไกล จะอยู่ใกล้ๆกับห้องโถง
มันอยู่ตรงนี้สองตัวคุณบิว
ห้องโถงตรงริมอ่ะ
ใช่เพื่อนตายตรงนี้เต็มเลย
ไม่เหมือนเราวิ่งหาเสียง
วิ่งหาเสียง คำคุ้นๆนะ
เหมือนเหมือนวิ่งเข้าหาเสียง เห็นแล้ว
วิ่งหาเสียง
เข้าใจแล้วทำไมวิ่งเข้าหาเสียง ไปแล้ว เฮ้ย นั่นมัน นั่นมันเจ้าของเพลงในตำนาน
เพื่อน
แมวผู้มากับสีรุ้ง
เนียนแคท
นี่ไง <laughs> แค่อธิบายภาพก็นึกออกเลยใช่ไหม โอ้โห เพลง
ผมผมจำชื่อแมว
นั่นเพลงมันมาแล้ว
โมจิดาวอีกแล้ว
ร้องเพลงไม่ได้เดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์
เพื่อนเร็ว
ใครกินโซดา ไม่ใช่โซดานี่มันใครใครบิดกลอนประตูหลุด
ไม่มีใครบีบกรประตูหนุนผมได้แหละพังประตู
<laughs> ใครวางประตู ใครนอน อุตส่าห์จะเข้าไปช่วย น่าเศร้าจริงๆเลย
ไม่เนียนแคทอีกแล้ว
ป๊อปแคท
บิววิ่งนี่
ป๊อปแคทก็มา
เดี๋ยว
โอ้ยรอด
เออ ประตู นิ่งเลย
อ้าว สถานะก็ขึ้นว่าตายอยู่ดี
อืม
แมปนี้จบ
นี่คุณบิวทำงานใช่ไหม
แมปนี้จบพอแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ไปเข้าห้องแต่งตัวก่อน
อืม
นี่ห้องนี้เหรอ
เปลี่ยนตัวละครเหรอ
ฮะ
เปลี่ยนตัวละครเหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนตัวละคร เอาไอ้เนี่ยแหละไปแต่ง
อืม
อ๋อ เข้าใจแล้ว เบคอนหัวไฟฟ้า Double Trouble อีก
ใช่นั่นเลยฮะ
แล้ว Double Trouble เนี่ยในห้องเนี้ยนะ
อืมโอ้โหโอ้ไป
แล้วเป็น Next Bot ด้วย
อืม
ความบรรลัยมาเยือนแล้ว เราไม่ได้ซื้อด้วยนะ
คือถ้าเกิดคุณบิว
ฮะ
ถ้าเกิดคุณบิวเข้ามานั่งนั่งคือถ้าเกิดเข้ามาในห้องคุณบิวเคยแอบอะจะจะเจอเพื่อนนั่งอยู่กับสี่ห้าคนตรงนี้
อยู่กันเยอะเลยแหละตรงนั้นน่ะ เห็นแล้ว เสียงมาใกล้มากเลย ลุยจิมาหาแล้วน่ะ
แป๊บหนึ่งนะ
เสียงมาทางขวามือ
ขอช่วยเพื่อน
ออกซ้ายดีกว่า
มันมาสองฝั่งเลยคุณบิวไม่ได้มาฝั่งเดียวสองฝั่ง
มันอยู่ขวา
มันอยู่ตรงอยู่กับผมในสองตัว
ใช่ก็บอกว่ามันอยู่ขวามือไง โอ้ข้างหน้าก็มีไอ้หัวโล้น
ไอ้รู้รู้กันเลยว่าใครมีอยู่คนเดียวโอ้ประตูไข่ดาว
มีคนดาวเยอะมาก
เบคอน
มีแต่คนดาวไม่มีคนผ่อนเนาะ
นั่นสิทำไมเขาไม่ผ่อนกันเลยนะโอ้ไม่ใช่แล้ว
มันมาทางขวามือเมื่อกี้
โอ้โหโอ้โห
เยอะเลยแหละตรงนั้นน่ะ
อยู่ตรงกลางแบบคุณบิว
ใช่
เต็มเลย
โอ้โหไฟกระพริบ ความบรรลัยมาแล้ว
อันในตรงผมช่วยได้คุณบิวตรงห้องกลางช่วยได้ไม่มีไม่มีบทมันออกไปข้างนอกแล้ว
อยากเข้าไปช่วยนะ เร็วๆๆๆๆๆ
บอลเลอร์คุณบิวมีบอลมีบอลเลอร์อยู่ใกล้
ใกล้ๆห้องน้ำใช่ไหม
ๆห้องห้องห้องครัว
ห้องครัวหรือห้องน้ำไม่แน่ใจเมื่อกี้
โอ้โห
เมื่อกี้เห็น
ฮีโร่บายก็มาอีอีอีโลนก็มาโอ้โหไม่ทันแล้วคุณบิวตายแล้วหน้าแดง
Come on come on come on come on go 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 let's go
เพื่อนทันไหมโอ้เพื่อนทันเพื่อนช่วยวิธีสุดท้ายหน้าแดงละเกลียดนายดักเดทขอบคุณนะเอ็มมากคือฉันอยากจะอยากอยากจะช่วย
โอ้โหแย่แล้วข้างหลังนายเต็มเลยนะ
ฮึบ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 จุกจุกจุกแต่จุกนี่ไม่ได้
จุกไปได้เราขาดอยู่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวคุณคุณนะคนนั้น
ไปไม่
คุณอยู่ข้ามทางนี้เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
มันจะไปยังไงมันอยู่ตรงนี้เต็มเลย
ทำไมมันจะเดินผ่าน
โอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนขาดได้ขาดหายใจตายโอ้มีคนเอาไปแล้วขอให้โชคดี
ไม่นะคุณบิวเพื่อนทำมาห้องนี้ฉันผิดว่าอะไรเหรอ
เราสองคนเราคงตายด้วยกันเฮ้ยผมแดงคุยกันก่อน
เพื่อนบอกไม่คุย
เพื่อนบอกไม่คุยกูไปแล้วเพื่อนหน้าภาพขาวแล้วเอือโอ้ตายตอนสุดท้าย
โอ้โหจบพอดี